นี่ครับ หนูครับ ฮังหนูครับผม หาหนูครับ สิได้บ่ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ คือฮูหนูครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ฮูงี้เลยครับ เห็นบ่ครับ ฮูงี้เลย เห็นบ่ นี่ครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับ นี่ครับ ของมันนี่นะครับ นี่ เบิ่งครับ เห็นบ่ ฮูนี่เลย เนี่ย ฮอยมัน ขี้ใหม่ๆ อยู่ครับ เห็นบ่ ขี้ยังใหม่ๆ อยู่ ผมสิเอาอัน หากลับมาหัน ขี้ยังใหม่ๆ อยู่ครับ เบิ่งมันกัดต้นหญ้าผมเนี่ย พุ้นน่ะ กอหญ้า กอใหญ่ๆ กัดกินหมดเลย เบิ่งดูนะ <coughs> มันกัดกินหนู กัดกินกอหญ้าผมครับ นี่แหละ มันก็อยู่รอๆ นี่แหละครับ มันอยู่เป็นกอไผ่นะครับ นี่กอไผ่ กอไผ่ผมก็ตัดออกแล้ว ยังขึ้นมาอีกคือเก่าครับ มันอยู่ข้างฮั้วครับ อยู่ในฮั้วบ่ปานใด อยู่ข้างฮั้วครับ นี่ นี่ครับพุ้นน่ะ ครับ ฮูหนึ่ง พุ้นกับกล้วยมัน กล้วยมันก็อยู่พุ้นนะครับ คนเอาอันลำมันมาสั้นไว้ มันก็มาตัวบาดทีนี้ เว้ย ไผว่ามันดี ลำมันมาสั้นไว้เนาะ หนูก็เขามาอยู่ลำมันกอไผ่นี่แหล้วพี่ ขึ้นนำกอไผ่นี่แหละครับ นี่นะครับ ขึ้นนำกอไผ่นี่แหล้ว เฮ้ย คักแน่เดี๋ยวก่อน เฮ็ดจั่งใดน้อ จั่งสิได้มัน เบิ่งครับ งูบักใหญ่ ต้องหาวิธีเอามันให้ได้ล่ะครับผม หาวิธีเอามันให้ได้ครับ เพราะมันมากัดอันนั้นครับ นี่ ผมปลูกหญ้าไว้ มันมากัดหญ้ากัดหยังครับ เห็นบ่ครับ มากัดหญ้ากัดหยัง เฮาก็ต้องเอามันให้ได้ครับ เอามันให้ได้ครับ นี่ครับ โอ้ย บักงี้เลย งูบักงี้นะครับนะ โอ้ย นี่ กวนจึงปึง หนูเหรอครับอยู่นี่ ห้อยมันเข้าไปกัดต้นไม้ต้นอะไรหญ้าจังเนาะครับเนาะ มันกัดหญ้าผมกินหมดแล้ว เห็นบ่ครับ นะ กัดกัดกัดเนี่ย เพิ่งครับ เบิ่ง มันก็บ่แม่นธรรมดาอีหลีเด้หนูนี่ มันกินฮอดบวบครับ เห็นบ่ นี่ครับ มันกินบักบวบเลยครับนี่ กินหน่วยบักบวบผม มันกัดลงมา กัดลงมาเลยครับ พุ้น จากต้นบักบวบ หนูขึ้นไปกัดลงมา ตกลงมาพี้ครับ โอ้ มันคือคักคือเนี่ยแท้ กัดกินหัวบักบวบเฮา จั่งใดน้อสิได้กินมัน หาวิธีการมาเอามันให้ได้ล่ะ คันขุดก็คือสิบ่ได้ดอก มันเป็นเหง้าไผ่เก่าอยู่นี่ มันก็อาศัยอยู่นำเหง้าไผ่เหง้าหยังนี่ล่ะ เฮาก็ต้องหาวิธีเอามันให้ได้ล่ะครับ เดี๋ยวสิหาวิธีการเอากับมาหางครับ กับดักมาหาง กับดักมาหาง เดี๋ยวสิเอาตอกมาสั่นล้อแล้วเอาปืนยิงครับ แต่ว่าปืนยิงนี่เป็นวิธีการที่ยากอยู่ดอก จักสิได้บ่ได้ นี่ครับพุ้นน่ะ โอ้ ขนจึงปึงอยู่ เอ้ย ขนจึงปึงจังปัง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เฮ็ดจั่งใด หญ้าก็หกๆ อ้อมสวนนะครับ หญ้าอ้อมคอกไก่นี่ล่ะ นี่ มันบวบ มันก็สิขึ้นกัดกินต้นบักบวบผมนี่ล่ะ ลงมาก็เลย เอ้ย จั่งใด จั่งใดจั่งสิได้กินมัน เบิ่งครับพุ้นน่ะ ว่ามันกัด โอ้ย พุ้นน่ะ หูมันเข้าไป เอากับมาหางกันนะ หาแนวมาล่อ จี้เขาวะ จี้เขาเอากับมาหาง มื้ออื่นละซื้อแนวหางหนูจักสองอันก่อน มาใส่มัน มันสิไปอยู่อยู่บ่เนาะ เห็นบ่พี่น้องว่า เอา เดี๋ยวสิเบิ่งอีกทีหนึ่งครับผมว่าเป็นจั่งใดครับ พื้นที่เฮาก็นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ พื้นที่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ละ เดี๋ยวสิเบิ่งอีกทีหนึ่งครับว่ามันสิได้บ่ได้เนาะครับเนาะ เฮาหางเฮาหยังดอก ดูมันสิได้บ่ได้เนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับผมว่าเฮาสิได้จั่งใดครับ เอา คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผม